สวัสดีครับคุณ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่อาจจะฟังดูหนัก แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่ช้าก็เร็ว นั่นก็คือเรื่องของความเจ็บป่วย คุณเคยไหมครับ ที่จู่ๆร่างกายก็ประท้วง ส่งสัญญาณเตือนด้วยอาการต่างๆ นานา บางครั้งก็เล็กน้อยพอทน บางครั้งก็รุนแรงจนแทบจะล้มทั้งยืน ตอนที่เราแข็งแรงดี เราอาจจะหลงลืมไปว่า ร่างกายของเราไม่ใช่เครื่องจักรที่ไม่มีวันพัง เราใช้ร่างกายอย่างหนัก ทำงานหามรุ่งหามค่ำ กินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ พักผ่อนไม่เพียงพอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ร่างกายก็เริ่มส่งเสียงร้องขอ เมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนั้นครับ ผมเป็นคนบ้างาน ทำงานหนักมาก แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน ผมคิดว่าความสำเร็จคือทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมล้มป่วยลงอย่างหนัก อาการมันรุนแรงมาก จนผมต้องเข้าโรงพยาบาล ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของผม ผมรู้สึกอ่อนแอ สิ้นหวัง และกลัว ผมกลัวว่าผมจะไม่หาย กลัวว่าผมจะไม่สามารถกลับไปทำงานได้เหมือนเดิม แต่ในความมืดมิดนั้นเอง ผมก็ได้พบกับแสงสว่าง ความเจ็บป่วยครั้งนั้นเป็นเหมือนธรรมะบทลึกที่สอนให้ผมเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาที่ผมต้องนอนอยู่บนเตียง ผมได้มีเวลาทบทวนตัวเอง ผมได้ตระหนักว่าสิ่งที่ผมเคยคิดว่าสำคัญ แท้จริงแล้วมันไม่ได้สำคัญอย่างที่ผมคิด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ผมเริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ผมเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ ผมเริ่มให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวและเพื่อนฝูง ผมเริ่มมองหาความสุขในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องงาน แต่ยังมีเรื่องอื่นๆ อีกมากมายที่สำคัญไม่แพ้กัน ความเจ็บป่วยครั้งนั้น สอนให้ผมรู้จักขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี สอนให้ผมรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีสติ และสอนให้ผมรู้ว่า ร่างกายของเราคือวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องดูแลรักษาอย่างดีที่สุด คุณรู้ไหมครับว่า ความเจ็บป่วยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป มันอาจจะเป็นโอกาสให้เราได้ทบทวนตัวเอง ได้เรียนรู้ที่จะรักและดูแลตัวเองมากขึ้น ได้เข้าใจความหมายของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะบางครั้ง ธรรมะก็มาในรูปแบบของการเจ็บป่วยนี่เอง และนั่นก็คือเรื่องราวที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อไป